สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมข้าวกขตองหนึ่งนะครับ เป็นข้าวนาดำนะครับ ซึ่งเราเอามา ปักดำไว้ที่นาครับ ซึ่งดำไปเมื่อวันที่ 22 กันยายนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วันที่ 23 ธันวาคมนะครับ ซึ่งข้าวก็ได้อายุประมาณ 90 วันนะครับ ตอนนี้เรามาดูข้าวมาชมข้าวเลยนะครับ ว่าลักษณะของข้าวเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ข้าวที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นข้าวกขตองหนึ่งนะครับ นาดำนะครับ เรามาชมกันเลยครับว่าข้าวแต่ละตัวมีลักษณะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เป็นข้าวกขตองหนึ่งนะครับ ที่เราให้เห็นเราจะให้ดูนะครับ ให้ชมครับ เป็น ให้ชมด้านหน้าด้าน ใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นข้าวกขตองหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ข้าวนี้ได้ปักดำนะครับดูนะครับ ชมข้าวชาย นาเลยนะครับ ลักษณะของข้าวเนี่ยอาจจะมีนะครับเป็นเม็ดลายอยู่นะครับนี่ ไม่เต็มเม็ดนะครับ ไม่เต็มเม็ด เกิดปัญหาจากอะไรได้บ้างหนึ่งคือฉีดยานะครับ ปริมาณของยา ถ้าเจอแบบนี้นะครับรวง ง้อมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือกขตองหนึ่ง นะครับ เป็นข้าวอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้เกษตรกรได้ทำกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับกขตองหนึ่งนะครับ เป็นข้าวของกรมรับรองแล้วนะครับ รับรองพันธุ์ข้าวแล้ว อันนี้ถ้าเป็นรวงเดียวนะครับ ให้เราชมกันนะครับ ถ้ารวงเดียวก็จะงอแบบนี้เลย นะครับ ถ้าสนใจข้าวปลูกนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ หรือสนใจพันธุ์ข้าวข้าวปลูกนาดำนาหว่าน ยินดีให้บริการนะครับ 0861227599 นะครับ อาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนนะครับ ยินดีนะครับ บริการจัดส่งถึงที่นะครับ นี่เราจะเห็นว่า ข้าวค่อนข้างที่จะสวยอายุแค่ 90 วันนะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าเก็บเกี่ยว ผมคาดว่าน่าจะประมาณอีก15 วันก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้าว นาดำนะครับ ต้นของเขาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง นะครับ ก็น่าจะสูงประมาณ 120 เซนนะครับ ดูจาก ต้นข้าวแล้วนะครับ แต่รวงค่อนข้างที่จะสวยนะครับ อันนี้ให้ดูให้ชมกันเลยครับหนึ่งรวงลักษณะหนึ่งรวงประมาณไหนนี่ครับหนึ่งรวงของเขา นะครับ รวงดีนะครับ เมล็ดดกนะครับ เป็นข้าวแข็งนะครับ สวยเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมตรงที่เหลืองๆกันบ้างนะครับ เริ่มเหลืองนะครับ นี่ครับหนึ่งรวงแต่ยาวประมาณนี้เลยครับ สวยไหมครับ นี่ครับ รวงยาวรวงดกนะครับ เมล็ดยาวนะครับ เป็นข้าวแข็งครับผม เดี๋ยวจะเป็นอันนี้ครับกล้องครับ อันนี้ครับ เป็นข้าวกขตองหนึ่งนะครับ อันนี้ได้เปิดน้ำทิ้งแล้วนะครับ เปิดน้ำทิ้งแล้วนะครับ ข้าวสวยครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูให้ใกล้นะครับ ว่าลักษณะข้าวนะครับ นี่ครับ ดูรวงชายคะนานะครับ สวยเลยวันนี้พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ ครับผม ถ้ายังไงผู้ใดสนใจนะครับข้าวปลูกก็ติดต่อสอบถามหรือหาข้อมูลเพิ่มเติม ยินดีให้บริการครับ 0861227599 ครับ อาจารย์ดอนข้าวเปลือกไก่ชนครับ ยินดีให้บริการครับ จัดส่งข้าวปลูกพร้อมใช้นะครับ พร้อมแช่ทั้งนาดำและนาหวานนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ